ครับ ตอนนี้เราก็มาแกะ กล่องนะครับ หนังสติ๊ก จีนนะครับ แกะกล่องขึ้นมานะครับ เพิ่งสั่ง ทาง Lazada นะครับ ราคาก็ลองเข้าไปดูนะครับ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ประมาณหลักร้อยนั่นนะครับผม ไม่เกินสามร้อยบาทนะครับ แล้วแต่ร้านเนาะ ครับ แล้วก็ในกล่องก็คือจะแถมลูกกระสุน ตอนแรกเขาแถมกระสุนเหล็ก ผมเปลี่ยนเป็นกระสุนแบบดินนะครับ แกะกล่องออกมาครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็น หนังสติ๊กไฮเทคนะครับ ของจีนเนาะ หนึ่งชุดก็จะมีตัวหนังสติ๊กนะครับ ด้าม ด้ามจับ มาพร้อมกับ หนังสติ๊กนะครับ ล็อกมาให้ในตัวเลยนะครับ น้ำหนัก เบาครับ ไม่หนักมากนะครับ ไม่ถึง กิโลครับ มันเป็น วัสดุพลาสติก เอ่อ วัสดุสเตนเลสเนาะ งานออกมาทำได้สวยครับ ซื้อมาก็ทางร้านเขาก็จะประกอบมาให้เลยนะครับ พร้อมยิงครับ แถมมาให้เลยครับ ชุดหนังสติ๊กนะครับ ชุดด้ามหนังสติ๊ก เป็นหนังสติ๊กไฮเทคของจีนนะครับ
แต่ว่าออกแบบนี้ดีกว่า
ทำจากสเตนเลส
ไปไปกินหมูกระทะก่อน
ด้ามจับ
ไปละ
เป็น ผ้าพันนะครับ ไม่เจ็บมือ ครับ มันก็ดูรอบๆคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวสักครู่จะเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ดูนะครับ ก็ดูลักษณะเนาะ
ไหนตรงไหน
ไม่ใหญ่มากนะครับ ความยาวจากหัวจรดท้ายก็ประมาณสิบ สิบเอ็ดเซน เกือบสิบสองเซนประมาณ หัวจรดท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดู ความยาวด้านอื่นบ้างนะครับ ความยาว
แม่ กระทะโป๊ะ
ง่ามเนาะ ก็เอาภาษาไทยๆเป็นง่ามก็ประมาณ แปดเซนนะครับ ความ หนา ความหนาจาก ตัว ตัวพันเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับ สองเซน ประมาณเซนหนึ่งเนาะ ประมาณเซนนะครับ จากด้านข้างของง่าม ก็ดูคร่าวๆนะครับ ข้างละสองเซนเนาะง่ามข้างละสองเซนจากด้านหัวจะมีที่ขันติดนะครับ ใช้เป็นน็อตนะครับน็อตขัน ถ้าจะให้แน่นก็ เอาคีมล็อกอีกทีนะครับ ก็ประมาณเนาะ ร่องลึกประมาณสองเซนครึ่ง ก็ดูคร่าวๆนะครับผม ดูคร่าวๆเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูกันไปนะครับ เอาไว้สำหรับยิงเล่นนะครับ ผ่อนคลายยามเย็น แล้วก็เดี๋ยว คลิปถัดไปก็ผมเดี๋ยวจะไปทำกล่องนะครับ กล่องเอาไว้สำหรับ ยิงเนาะ ก็ทำง่ายๆนั่นนะครับ ไม่เน้นสวยครับ เน้นการใช้งานนะครับ ใน กล่องที่สั่งซื้อก็จะแถม ชุด เส้นหนังสติ๊กแล้วก็พร้อมที่รองหนังสติ๊กให้อีกนะครับ ความยาวหนังสติ๊กก็ประมาณสิบเก้าเซนนะครับ ประมาณสิบเก้าเซนนิดๆยี่สิบประมาณยี่สิบเซนครับ นะครับของที่แถมให้เนาะ อ่าแล้วก็ตัวรองลูกกระสุน ประมาณสี่เซนครึ่งนะครับ ก็มีลูกกระสุนแถมให้ประมาณสามสิบนัดนะครับ คร่าวๆจะน้อยไปหน่อยเนาะ ผมใช้ลองยิงละ มันเข้าเป้าบ้างไม่เข้าเป้าบ้างนะครับหายบ้างนะครับมันก็แป๊บเดียวก็หมดละ นะครับวันนี้ก็ลองเทสยิงดูก็สนุกดีครับ ได้กิจกรรม ยามว่างเล่นๆเนาะยามเย็นนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปทำกล่องให้ดูนะครับผม ติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ